สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์แสนทองครับ วันนี้จะมาขอพูดเรื่องของ Mindset มนุษย์เงินเดือนนะครับ ในประเด็นที่ว่าทำงานประจำดีตรงไหน เท่าที่สังเกตเห็นมาก็คือคนที่จบมาใหม่นะเด็กๆที่จบใหม่เนี่ยอยากให้ลองอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าการเป็นลูกจ้างไม่ดี ทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่า ทำงานอิสระสบายกว่า เป็นนักลงทุนรวยกว่า อันนี้เป็น Mindset หรือแนวคิดที่อยากให้น้องๆนักศึกษาที่จบมาใหม่ลองคิดทบทวนใหม่นะครับ เพราะว่ารู้สึกเสียดายแทนเด็กจบใหม่หลายคนที่เป็นคนเก่ง เป็นคนมีศักยภาพน่าจะเติบโตในองค์กรต่างๆนะทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่อาจจะติดเพียงเพราะว่าเด็กๆบางคนไปฟังคนอื่นมาแบบผิดๆว่าการทำงานเป็นลูกจ้างอ่ะไม่ดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่รวยนะฮะทำงานสิบปีก็ไม่มีเงินเก็บนะเหตุผลเพราะว่าคนที่มาพูดส่วนใหญ่คือคนที่อาจจะมี Mindset หรือทัศนคติกับการทำงานประจำที่ไม่ดีนะครับ น้องๆยังไม่เคยได้ยินคนที่เขามีมุมมองหรือว่าประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นลูกจ้างประจำส่วนใหญ่ก็คือได้ยินเสียงที่มันเป็นลบซะมากกว่าทำให้ยังไม่เคยลองแต่ก็ตัดสินไปเรียบร้อยนะครับคือจบมายังไม่เคยลองทำเป็นลูกจ้างยังไม่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเลยแต่ฟังคนโน้นคนนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะตัดสินใจไปแล้วว่าคงไม่ใช่นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าทำงานเป็นลูกจ้างคงต้องเป็นลูกจ้างไปตลอดชีวิตนะเพราะว่าอาจจะเห็นหลายคนทำงานจนเกษียณอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือญาติพี่น้องเรานะครับด้วยเหตุเนี้ยเลยทำให้น้องๆหลายคนที่จบมาใหม่มีโอกาสเติบโตในองค์กรชั้นนำก็พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปนะครับอลองกลับไปดูอย่างนี้ฮะว่าประวัติคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไม่ว่าจะคนทำอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่นะครับชีวิตก็มักจะเริ่มต้นที่การทำงานประจำมาก่อนจะด้วยความเต็มใจหรือจะถูกสถานการณ์บังคับที่เป็นลูกจ้างมาก่อนแต่คนเหล่านี้ย้อนไปเนี่ยชีวิตส่วนใหญ่ก็คือเคยผ่านงานการเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนทั้งนั้นนะครับจะถูกจะผิดในสถานการณ์ปัจจุบันหรืออนาคตไม่รู้แต่ว่าให้ลองกลับไปดูว่าเออทำไมคนเหล่านี้ถึงผ่านการเป็นลูกจ้างมาก่อนแล้ว ประสบการณ์ในการทำงานเป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเนี่ย มันมีผลต่อความสำเร็จในการ ทำธุรกิจมีผลต่อความสำเร็จในการใช้ชีวิตการ เเป็นตัวอย่างต้นแบบของคนอื่นได้อย่างไรนะครับก็ลองไปดูอาจจะหาอ่านประวัติหรือศึกษาประวัติของแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่า ส่วนหนึ่งของชีวิตในการเป็นลูกจ้างประจำหรือเป็นพนักงานเนี่ยน่าจะส่งผลให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้ได้ผ่านกระบวนการของการหล่อหลอมในฐานะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นลูกจ้าง ด้วยกระบวนการบางอย่างเหมือนคนที่ผ่านระบบการศึกษามากับคนที่ไม่ผ่านระบบการศึกษามาคล้ายๆอย่างนั้นครับ คนที่ผ่านระบบการศึกษามาจะมีกระบวนการวิธีคิดที่อาจจะ มีหลักมีการแล้วก็มีตรรกะหรือลอจิกในการคิดที่ดีกว่าคนที่อาจจะไม่ได้เรียนนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ผ่านประสบการณ์ในการเป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเนี่ยอาจจะมีวิธีคิดกระบวนการคิดที่ ที่ดีกว่าคนที่ไม่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนก็ได้เมื่อออกมาใช้ชีวิต ตามที่ตัวเองต้องการไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าจะอาชีพอิสระนะครับ แล้วอาจจะเข้าใจชีวิตมากกว่าคนที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ในการเป็นลูกจ้างมาก่อน ด้วยเหตุนี้จึงอยากจะ ชวนน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับ มาลองคิดกันใหม่ไหมว่า ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราเป็นหรือไม่เป็นลูกจ้างประจำหรือไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเออลองมาดูมุมมองเหล่านี้ก่อนไหมถ้าดูแล้วยังไงก็ยังตอบว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยลองเปิด มุมมองรับฟังสิ่งที่ มันเป็น อีกด้านหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยคิดไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่ายิ่งเราจบมาใหม่เรายังไม่เคยรู้หรอกว่าจริงๆอ่ะภายในองค์กรหรือการทำงานเป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย มันมีอะไรดีมีอะไรไม่ดีมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าเบื่อครับ อ่ะผมอยากจะชวนคุย ด้วยประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือข้อข้อที่หนึ่งฮะ ลองถามดูว่ามีอาชีพไหนบ้างที่มีรายได้แน่นอนประจำทุกๆเดือนอย่างน้อยก็คือสิบสองเดือนในหนึ่งปีนี้มีรายได้แน่นอนประจำฝนตกฟ้าร้องแดดออกเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้มีอาชีพไหนบ้าง ที่ มีรายได้แน่นอนแน่นอนธุรกิจส่วนตัวไม่แน่บางทีก็ได้เยอะบางเดือนก็ได้น้อยบางเดือนก็ขาดทุนนะครับ ลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น Forex คริปโต เอ่อ เอ็น เอฟ ที อะไรก็ตามที่น้องๆรุ่นใหม่ลงทุนก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเดือนจะได้เท่าๆกันโอเคบางเดือนอาจจะได้เยอะบางเดือนอาจจะขาดทุนบางเดือนอาจจะได้น้อย อาชีพอิสระก็เช่นกันครับไม่สามารถที่จะ มากำหนดตายตัวว่าเอ้ยตกลงรายได้แต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่ แต่ทุกคนมีรายจ่ายที่ค่อนข้างแน่นอนรู้ล่วงหน้าแน่นอนว่าชีวิตนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นะแต่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยค่อนข้างง่ายจะได้รู้เลยว่าเดือนนี้ รายได้กับรายจ่ายพอหรือไม่พอ เพราะว่ารายได้เราแน่นอนครับ ข้อที่สองครับ อาชีพมนุษย์เงินเดือนหรือว่าการเป็นลูกจ้างในองค์กรเนี่ย เป็นอาชีพที่เรียนฟรีครับแถมยังได้เงินอีกด้วย ก็คือเรียนในเวลางานอบรมในเวลางานนะครับ บางครั้งก็บริษัทลงทุนจ่ายค่า เรียนรู้ไปเยอะนะค่าอุปกรณ์ค่าคอร์สค่าซอฟต์แวร์ เผลอๆต้องมีค่าเดินทางค่าที่พักอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่างที่อยู่ในองค์กรแม้เราทำงานแค่ตำแหน่งหนึ่งสายงานหนึ่ง แต่ไม่มีใครมาห้ามเราว่าห้ามไปเรียนรู้ของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้คือเราเข้าเป็นคนในเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ๆเนี่ยเราจะเป็นคนนอกแล้วบอกเออขอไปเรียนรู้เรื่องธุรกิจนี้ไม่มีไม่มีใครให้ ให้เข้าไปเรียนนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนในเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดว่าเรื่องนี้รู้เฉพาะพนักงานเรื่องนี้รู้เฉพาะตำแหน่งนี้ไม่ฮะเราสามารถเรียนรู้ได้หมด ไปขอความรู้จากหน่วยงานอื่นก็ได้ศึกษาเว็บไซต์บริษัทก็ได้ดู Product สินค้าเข้าไปเดินดูโรงงานของเราก็ได้ไม่มีใครห้ามนะครับ แต่ที่ผ่านมาบางทีเราจำกัดตัวเองมากกว่าคนที่ออกมาพูดก็คือไม่ใช่คนที่เขาไปได้อะไรจากองค์กรแต่เขารู้สึกว่าเขาไปเสียเสียเวลาเขาไปเอ่ออะไรเสียความรู้สึกในการทำงานแต่ลืมไปว่า ถ้าเรามองดีๆเราได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับ ถ้าเทียบกับการเรียนในสถาบันการศึกษาผมเชื่อว่าการทำงานในองค์กรเราได้เรียนรู้จากของจริงไม่ใช่ตำราวิชาการนะ แล้วเราสามารถเรียนรู้แบบองค์รวมได้ไม่ใช่แบบเรียนเป็นรายวิชา ข้อที่สามครับ มนุษย์เงินเดือนหรือคนทำงานประจำเป็นอาชีพที่เลือกได้ครับ เราจะเลือกองค์กรได้ตั้งแต่สมัครงานอองค์กรที่เราอยากทำองค์กรที่เราไม่อยากทำลักษณะงานตำแหน่งงานที่เราอยากทำหรือไม่อยากทำเราเลือกได้ครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาวันหนึ่งเราไม่พอใจที่นี่ไม่พอใจลักษณะงานนี้ไม่ชอบหรืออิ่มตัวกับงานนี้เราเปลี่ยนได้ครับ ไม่เหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทการที่จะปิดบริษัทเพื่อไปเปิดใหม่มันก็ค่อนข้างยากนะคือ จะทิ้ง มันยากแต่การเป็นลูกจ้างเนี่ยทิ้งได้ง่ายมากเลยพร้อมที่จะไปได้นะแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนก็ลาออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยุคนี้บางคนก็สามวันก็หายไปแล้วก็มี คือเป็นอาชีพที่ ที่ไม่ต้องไป จมอยู่กับอะไรเช่นองค์กรนี้อ่ะ ธุรกิจแนวโน้มไม่ค่อยดีแล้วน่าจะปิดตัวหรือเจ๊งเราก็สามารถที่จะ ไปหาที่อื่นได้ครับไม่มีอะไรผูกมัด แล้วก็ เราสามารถกำหนดเงินเดือนเองได้ครับ อ่ะเราออกจากที่นึงไปที่นึงเราสามารถกำหนดได้เลยเราจะเอาเงินเดือนเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งเราอยู่ที่เดิมเราก็สามารถที่จะกำหนดเงินเดือนได้แต่วิธีการกำหนดเงินเดือนไม่ใช่จู่ๆก็เดินไปขอ เราสามารถทำ ผลงานพัฒนาตัวเองแล้วเงินเดือนเนี่ยอยากได้เท่าไหร่มันก็มาเองได้ครับ เพราะเรารู้นี่ว่าคนที่ทำงานประสบการณ์ประมาณเนี้ยเงินเดือนเท่าไหร่ตลาดแรงงานเป็นตัวบอกเรา มาดูข้อที่สี่ครับเป็นอาชีพที่ยิ่งทำยิ่งได้ครับ เออเป็นอาชีพที่แปลกนะบางคนเนี่ยแค่อยู่นานเงินเดือนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ค่อยมีใครอยู่นานแล้วเงินเดือนลดลงครับ เอ่อยิ่งอยู่นานประสบการณ์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งอยู่นานเก่งขึ้นครับ เมื่ออยู่เมื่อยิ่งทำไปเนี่ยยิ่งมีอะไรเพิ่มขึ้นไม่ค่อยมีอะไรลดอะครับสุดท้ายเงินเดือนผลตอบแทนตำแหน่งหน้าที่ก็จะเติบโตไปเรื่อยๆไม่เหมือนเราทำธุรกิจนะ แรกๆอาจจะโอ้โหเฟื่องฟูหลังๆอาจจะเจ๊งก็ได้นะครับบางทีก็กำไรบางทีก็ขาดทุนนะบางทีก็บวกบางทีก็ลบไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่ได้บอกว่ายิ่งทำนานมีโอกาสเติบโต แต่ถ้าทำงานในองค์กรเนี่ยสังเกตดูว่ามีแต่ อยู่กับที่หรือก้าวหน้าไม่มีถอยหลังครับถ้าถ้าเราทำงานเต็มที่จริงๆนะครับ ข้อที่ห้าครับ เอ่อ เวลาเราทำงานในองค์กรอะ เราไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวครับมีคนร่วมรับผิดชอบกับเราเยอะมาก บางทีงานที่เราทำผิดพลาดคนที่รับผิดชอบก็หัวหน้ารับผิดชอบร่วมกับเรา นะเจ้าของกิจการก็รับผิดชอบร่วมกับเราคือมีคนร่วมรับผิดชอบกับเราเยอะมากนะเรา ทำผิดเนี่ยมีคนร่วมรับผิดชอบเยอะนะเป็นลูกจ้างรับผิดชอบเฉพาะเราเรียกว่า จำกัดความรับผิดชอบคืออ่ะตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเราเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบไอ้ตรงนี้เราเกี่ยวเราก็อาจจะมีส่วนรับผิดชอบ แล้วลองดูนะฮะไม่ว่าบริษัทบริษัทขาดทุน เราไม่ต้องไปกู้เงินเข้ามาเพื่อมาช่วยบริษัทครับแต่วันที่บริษัทได้กำไรเรามักจะได้โบนัสกลับมาด้วยอันนี้ก็คือข้อดีนะแต่ธุรกิจส่วนตัวนี้ไม่ได้เลยขาดทุนก็ต้องไปกู้เข้ามานะครับ กำไรก็อาจจะเก็บไว้ อ่ะมาดูข้อที่หกครับ พร้อมเมื่อไหร่นะไปทำสิ่งที่ชอบได้ จริงๆอาชีพลูกจ้างเป็นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของทุกคนนะครับที่ มีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะไปเป็นนักลงทุนความฝันวันหนึ่งอยากจะไปนั่งร้านกาแฟชิลๆแล้วก็เทรดหุ้นเทรด Forex เทรดคริปโต เอ่อนั่งเล่น เอ็น เอฟ ที นะอยู่ในโลกออนไลน์มีเวลาไปเที่ยวนะฮะก็ในช่วงที่เราเป็นลูกจ้างเราก็เก็บเงินเราก็พัฒนาตัวเองเราก็เรียนรู้วางแผนชีวิตนะพร้อมเมื่อไหร่สามปีห้าปีสิบปีเราจะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่เหมือนเราทำธุรกิจส่วนตัวทำเบื่อเจ๊งแล้วก็อยากกลับมาเป็นลูกจ้างเนี่ยไม่มีใครรับอะครับ ถึงตอนนั้นคืออายุก็เยอะแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรมานำเสนอ นะเขารับคนใหม่ไม่ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งว่า เราเป็นลูกจ้างเราออกมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่เราไปทำอย่างอื่นแล้วเข้าไปเป็นลูกจ้างอาจจะยากนิดนึงนะครับ อ่ะข้อที่เจ็ดครับ มีเวลาไปทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักแล้วก็ทำควบคู่กับงานประจำได้นะครับยิ่งยุคนี้นี่เป็นโลกดิจิตอลเนี่ย หลายอย่างที่เราอยากทำเราอยากเรียนเราอยากรู้เนี่ยโอ้ทำ ทำได้ไปพร้อมกับงานประจำเลย แต่ก่อนนี่คือเวลามันไม่ได้เพราะว่าจะไปเรียนที่ไหนก็ต้องออกเดินทางต้องต้องอะไรนะต้องใช้เวลางานต้องมันอยู่คนละที่กันเดี๋ยวนี้ออนไลน์ เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทำควบคู่กันไป เหมือนกับพูดง่ายบริหารความเสี่ยงไปด้วยไม่ต้องไม่ต้องตัดสินใจว่าจะทำงานประจำอย่างเดียวจนกว่าจะเกษียณหรือว่าจะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวมานั่งลงทุนอย่างเดียวก็ทำคู่กันไปได้แล้วค่อยดูว่าเออตกลง ไอ้สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันสำเร็จไหมเพราะบางคนเนี่ย คิดอยากเป็นนักลงทุนแค่ทำคู่ขนานไปยังเจ๊งเลยแล้วถ้าออกมาเต็มตัวคงไม่รอดอะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกเอ้ยนี่ขนาดเอ่อใช้เวลาบางส่วนนะในชีวิตยังประสบความสำเร็จขนาดนี้เราน่าจะไปเป็นนักลงทุนได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่แปดครับ เอ่อมีเครือข่ายหรือมีเราอยู่ในชุมชนหรือสังคมของคนทำงานเนี่ย กระบวนการวิธีคิดเพื่อนก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ สภาพแวดล้อมตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยหล่อหลอมเราเรียกว่า mindset หรือกรอบความคิดของเราเป็นอีกแบบหนึ่งสังเกตดูว่าจบมาเหมือนกันอาชีพเดียวกันคนนึงไปทำ ธุรกิจส่วนตัวไปทำอาชีพอิสระอีกคนนึงทำงานเป็นลูกจ้างเป็นจนเป็นผู้บริหารเราจะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไป mindset ของคนสองกลุ่มนี้อาจจะมีความแตกต่างกันวิธีคิดแตกต่างกัน เพื่อนในสังคมในชุมชนแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่อยากจะมาชวนคิดชวนคุยกับน้องๆที่จบการศึกษามาใหม่ๆนะครับว่า ลองเปิดใจรับ ฟังหรือรับรู้เรื่องของการเป็นมนุษย์เงินเดือน ซึ่งในสังคมเราเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำงานในองค์กรใหญ่เติบโตก้าวหน้า ทุกอย่างแบบมีความสุขสบายนะ มีความท้าทายในการทำงานมีเยอะมากเพียงแต่ว่าคนเหล่านี้ไม่ค่อยออกมาบ่นในสังคมไม่เหมือนคนที่แบบ เฮ้ยเบื่อจังเลยเบื่อเจ้านายเบื่องานนะครับองค์กรเอาเปรียบเสียงแบบนี้มันจะออกมาในสังคมจนทำให้ น้องๆหรือคนรุ่นใหม่รู้สึกว่าเฮ้ยลูกจ้างหรือมนุษย์เงินเดือนเป็นอาชีพที่ไม่น่าทำ แต่ถ้าเราเข้าไปดูนะมีคนที่มีความสุขประสบความสำเร็จไม่ไม่อยากที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวไม่อยากที่จะลาออกมาจากงานประจำมีเยอะมากเลยครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังหามันไม่เจอ อยากจะฝากน้องๆรุ่นใหม่ว่าลองก่อนไหมนะครับ ลองแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งไม่เจอไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ แต่ว่าอาจจะต้อง มีการวางแผนในการที่จะลองเข้าไปสัมผัสกับอาชีพมนุษย์เงินเดือน เช่นต้องเลือกองค์กรที่ใช่นะ งานที่เราชอบ แล้วก็หาดีๆ อย่าใจร้อน นะ แล้วเราทำไปสักระยะหนึ่งมีตั้งเวลาให้กับตัวเองก็ได้ว่า หก เดือน หนึ่งปี เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้แล้วพิสูจน์แล้วมันไม่เป็นจริงตามที่ ที่ฟังเมื่อกี้ก็ ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับ มันยังไม่สาย นะ เราเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจไปก่อนโดยที่ยังไม่ลองไม่ลงมือทำเนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียดายกับโอกาสดีๆในชีวิตที่เราจบมามีศักยภาพที่เติบโตในองค์กรนะ เป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรได้เนี่ย ก็อาจจะหายไปนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่ คิดจะเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ